sixty Day Sport Challenge by Super Sport วันนี้เราอยู่กับพี่บาสเหมือนเคย ดูเหมือนวันนี้พี่บาสจะออกกำลังกายด้วยการกระโดดเชือกด้วย พี่บาสจะกระโดดเชือกได้กี่ท่ากี่แบบ ไปดูกันเลย
เอาจริงๆนะ ผมผมโดดแบบธรรมดาธรรมดาเลยอะปกติก็จะกระโดดท่าขาคู่ธรรมดาแล้วก็มีสลับซ้ายขวาแค่นั้นเองบ้านๆเลยแต่พี่พี่แว่นเห็นคนโปรโดดเชือกใน YouTube นี่มีหลายท่ามากนะเดินบ้างแบบเหมือนเหมือนเขา dance อะอันนั้นอันนั้นพี่ทำไม่เป็นนะ
ถ้าผมอยากโดดเชือกอ่ะผมต้องเริ่มไงพี่
อ๋อพอได้ basic เลยที่ที่พี่แว่นดูมานะครับผมก็คือเชือกเชือกโดดนะก็ค่อนข้างสำคัญเรื่องเรื่องเรื่องความยาวนะวิธีการวัดง่ายๆคือเอาเท้าเหยียบตรง center เนี่ยแล้วก็ดึง ดึงขึ้นมาแล้วก็วัดให้ให้ขั้วเชือกเนี่ยอยู่ประมาณราวนมเรานะฮะถ้าเตี้ยเกินเนี่ยโดดแล้วจะติดเท้าหรือว่าถ้ามันสูงเกินเนี่ยสูงอย่างเงี้ยมันก็จะย้วยเชือกกระโดดที่ดีควรมีที่ปรับหรือสามารถตัดได้เบื้องต้นเราก็จะเกร็ง core body เรียกได้ว่าแทบจะทั้งตัวกล้ามเนื้อหลักพวกขา น่องขาท้องนะฮะ โดดให้ให้มันให้ให้เรารู้สึกว่ามันเป็นแท่งเดียวกันอะแล้วก็ใช้ น่องดีดขึ้นไปปุ๊บอย่างเงี้ยแรกๆอาจจะติดติดอยู่แล้วฮะทุกคนพอได้ลองไปสักระยะเนี่ยมันจะเริ่มมี tempo ที่ มีจังหวะที่ที่ match ของมันอยู่ระหว่างการกระโดดกับการหมุนมือ
แต่ผมมี challenge ให้พี่อีกแล้ว
อีกแล้วเหรอวะ
กระโดดเชือกหนึ่งร้อยครั้ง
มันเรียกว่า challenge ยังไงปกติปกติพี่แว่นโดด สองพัน ครั้งนะฮะก็คือหนึ่งร้อยครั้งอ่ะยี่สิบเซตนะ
อ๋อ
มัน challenge ยังไงอ่ะหนึ่งร้อยครั้งเนี่ยพลาดเริ่มใหม่
ครับ
อันนี้ชิบหายละปกติพี่พี่พลาดนี่พี่จะนับต่อนะ
อ๋อไม่ให้ฮะ โดดสี่สิบเก้าติดปุ๊บหนึ่งใหม่
นับเริ่มหนึ่งใหม่เลย
ใช่แล้ว
อันนี้เรียกว่า challenge ละ
challenge แล้วฮะ
ขออภัยที่พูดเมื่อกี้
พร้อมไหมฮะพี่บาส
พร้อมครับ
มาห้าสิบห้าสิบนะฮะรวมเป็นหนึ่งร้อย
ครับผม
ไป
การกระโดดเชือก สิบห้า นาที ช่วย burn ไขมันได้ถึง สองร้อยถึงสามร้อย แคลอรี่กันเลยนะ คุณกำลังมองหานาฬิกาที่ทั้งเท่และมีฟังก์ชันจัดเต็มอยู่หรือไม่ นาฬิกาที่ตอบโจทย์ทั้งการออกกำลังกาย และไลฟ์สไตล์ในปัจจุบัน MiTH Direct ขอเสนอ Garmin Smart Watch รุ่น Venu ทู Plus Garmin Smart Watch รุ่น Venu ทู Plus มาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาด สี่สิบสาม มิลลิเมตร และสายขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร หายห่วงด้วยกระจก Gorilla Glass สาม ที่ทนทานแต่เบาสบายเพียง สี่สิบเก้ากรัมเท่านั้น มาพร้อมกับฟีเจอร์มากมายเช่น รับและโทรผ่านตัวนาฬิกา แถมสั่งงานผ่านเสียงได้ด้วย ยังมาพร้อมฟีเจอร์ตรวจจับออกซิเจนในร่างกาย พร้อมสำหรับคนยุคใหม่สุดๆ แต่ถ้าคุณชอบออกกำลังกาย รุ่น Venu ทู Plus ยังมีฟีเจอร์ออกกำลังกายให้เลือกอีกมากมาย แถมยังมี Garmin Pay ที่ทำให้การใช้จ่ายในยุคปัจจุบันง่ายง่ายยิ่งขึ้น สนนราคาเพียง หนึ่งหมื่น ห้าพันสามร้อยเก้าสิบ บาท หาซื้อได้แล้วที่หน้าร้านซูเปอร์สปอร์ตทุกสาขา หรือจะช็อปออนไลน์ส่งทุกที่ผ่าน supersport dot co dot th หรือ shop and chat ผ่าน ไลน์ Official Account ของ Supersport ก็สะดวกสบาย แค่ส่งรูปผ่านแชทแล้วช็อปเลย
ยังไม่ได้ใช่ไหม
ยังฮะยัง
ยังครับพี่บาสเดี๋ยวแพ้บ้านเบคอนเอานะ แล้วก็อย่าลืมเอาใจช่วยพี่บาสในภารกิจครั้งหน้ากันด้วยล่ะ
ยัง
แล้วเจอกัน
ยังไม่พออีกเหรอ?